ฮัลโหล ต้าเจียหาว สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปของการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีนค่ะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆยังอยู่กับเรื่องของกิจวัตรประจำวันนะคะ ภาษาจีนเราเรียกว่ารื่อฉางหัวตงนะคะรื่อฉางหัวตง เด็กๆน่าจะเริ่มคุ้นเคยกับคำศัพท์คำนี้กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยแบบฝึกหัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ คำแรก ข่านเป่า ข่านเป่า อ่านหนังสือพิมพ์ 洗衣服洗衣服ซักเสื้อผ้า 睡觉睡觉นอนหลับ 上网上网ใช้อินเทอร์เน็ต 打电话打电话โทรศัพท์ 吃饭吃饭กินข้าว ส่วนคำศัพท์เพิ่มเติมค่ะ คำแรกคำว่า 在在在แปลว่ากำลัง คำที่สองคำว่า 做做做แปลว่าทำค่ะ คำที่สาม什么什么什么แปลว่าอะไรค่ะ คำที่สี่ 呢呢呢แปลว่าล่ะ อ่า เมื่อทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยแบบฝึกกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราชื่อให้การบ้านเด็กๆไปอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยหน้าที่ ยี่สิบหก เนี่ย โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆฟังแล้วเขียนตัวเลขตามลำดับที่ได้ยิน โดยเราชื่อนะคะ เป็นคนอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามแล้วก็ใส่ตัวเลขตามลำดับที่เราได้ยินค่ะ ส่วนหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือโยงเส้นจับคู่คำศัพท์นะคะ อ่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่า ในหน้าทางด้านซ้ายนะคะ คือหน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะ ส่วนหน้าทางด้านขวาคือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นี้เราชื่อเขียนตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครทำได้ถูกต้องตามนี้ก็คือเก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังมีข้อไหนที่ผิดพลาดไปเด็กๆสามารถแก้ไขได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำกันไปเนาะ ทีนี้มาดูหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นการจับคู่คำศัพท์นะคะ ก็คือเด็กๆสามารถเปิดดูคำศัพท์ในหนังสือได้ หรือว่าจะดูในต้นคลิปที่เราซื้อทบทวนให้เด็กๆก็ได้นะคะ เมื่อจับคู่เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ หลังจากที่เด็กๆดูเฉลยแบบฝึกกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การบ้านในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็เป็นการทบทวนคำศัพท์อีกเช่นเคยนะคะ อยู่ในหนังสืออ่าอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆค้นหาพินอินของคำศัพท์ต่อไปนี้ในตารางนะคะ โดยคำศัพท์ที่เขาให้มาทั้งหมดในนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า คำด้วยกันค่ะ เขาหาให้เราแล้ว หนึ่ง อย่างนะคะ ก็คือคำว่าช่องว่างนะคะ ที่แปลว่าใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ เด็กๆก็ขีดทับข้อนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็หาอีก สี่ คำที่เหลือค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายลงส่งในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ โดยการเฉลยแบบฝึกก็จะเฉลยในสัปดาห์ถัดไปเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของสัปดาห์นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียน。